สโนว์ไปไหน ไปส่งปะป๊าแล้วลูก
กรุงเทพ
ส่งปะป๊ากลับเมืองนอก กลับสกอตแลนด์ ปะป๊า บ๊ายบายไทยแลนด์ ส่งปะป๊ากลับเมืองนอก ส่งปะป๊าไปขึ้นเครื่องบินอุดรธานี ไปกันเบิดทุกคน
มีหมาอยู่คนเดียว
มีแต่หมาอยู่บ้าน ส่งปะป๊า เพื่อนหนีจากกันแล้ว หนีจากกันแล้ว ปะป๊าก็จะ leave we alone.
น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาจะไหลแล้ว Snow say she gonna cry now.
She's not, she's laughing.
ดูปะป๊า
ลูกอมหมดก่อนนะ
ใครกินลูกอมหมดก่อนจะคนนั้นชนะ
ก็แล้ว
แบบเข้าไป
ส่งปะป๊า ส่งสามีกลับสกอตแลนด์พี่น้องจ้า
มันมีบันไดเลื่อนไหม
มีค่ะ
เราก็ไปกินบันไดเลื่อนอะ
จ้า
บันไดเลื่อนแบบไหน
คิดถึง คิดถึงจังเลย
แม่ บันไดเลื่อนแบบไหน
อยากให้เราอยู่นี่พี่น้อง เราก็บ่อยากไป แต่ว่าก็ต้องไป เพราะว่าอายุยังบ่ทันได้ถึงการเกษียณอยู่เนาะ เกษียณก็ 66 67
เบิ่งเด้อ เบิ่งหน้านี่ มันมียิ้มเห็น ยิ้มเห็นร้องไห้เลย
ยิ้มเหมือนร้องไห้เลยใช่ไหม อาจิว อาจิว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาดื่มกาแฟที่สนามบินอุดรธานีนะคะ เบิ่ง เออ ไอ้บูม
ตอนนั้นหนูไม่ได้มาเหรอคะ
เออ คุณแม่
แม่ แม่โป้
โอเค
แม่บ่ยก
แม่
ตอนนั้นหนูไม่ได้มานะคะ ตอนนี้หนูได้มา
ค่ะ กาแฟค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ มาส่งคุณสามี
มันเหมือนกาแฟอยู่
ร้อน โอ้ ค่ะ
ได้เหลือแค่เขียวแม่
อุ้ย เหมือนอันเนี้ย
โอ้ คนละแก้วละแก้ว สามคน
มันเหมือนอะไรอ่ะ
มันกาแฟ
มันเหมือนกาแฟ
มาเลยพี่น้อง
มาพี่น้อง กินแซ่บๆ แซ่บ
ๆ กินแซ่บๆ แซ่บๆ ตีแตกมาเด้อพี่น้อง กินสอง
จอยครับผม อากาศหนาว
ๆ อากาศหนาว
ๆ อากาศร้อนๆ